พี่น้อง พี่น้อง มา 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 เก็บ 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 อีหล่าเก็บให้เอื้อยแน่นั่นโลด เอา อีแม่ว่าเอาได้อยู่
เอาได้อยู่ดอก
เอาได้อยู่ มันจะออกบานคักๆ
ค่ะ โอ้ พี่น้อง เก็บ เก็บ
เก็บทุกมื้อเลยแหละ
มาค่ะพี่น้องค่ะ มาเก็บเห็ด ให้น้องถ่ายคลิปให้ เย้ เอาไกลๆ ก็ได้หนู เห็นใหญ่บ่
เห็นจ้ะ
พา FC มาเก็บเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ แม่น มาเด้อ มาเด้อ นี่ โอเคค่ะ
เยอะเลย เยอะเลยยาย
เก็บแม่คืองาม
แม่มา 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 มา
จะอาร์กเลย
อยู่ตรงไหน สนุกสนุกค่ะ เจ้าคือหมานเห็ดแท้
ว้าย ขยันเก็บมันจัด
ผู้สาว ผู้สาวเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง ว้าว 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 แม่เก็บได้บ่นี่
เก็บเลยจ้า
จ้า จ้า โอ้ อีแม่ซักไว้แม่นบ่ โอ้
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
เก็บแม่ลูก
ใจ
เย่อ่อนซ้อน นี่ ทุกคน เขียวขจี ทุกคน ค่ะ ไป โอ้ย อย่านั่งพี่น้อง สาวเก็บแม่ย่างดีๆ เด้อ ค่ะ แม่กินเบื่อแล้วบ่
แม่กินจนเห็ดทุกเห็ด นี่เห็ดขอนเกิดช่องนี่
เห็ดเป็นหนึ่ง
จ้า
นี่เห็ดขอนเกิดช่องนี้
โอ้ย บ่อึดเห็ด
เคลียร์กับลูก 10 คน
แม่เห็ดน้ำหมากกะเก็บตัวนี่ หนูเก็บ หนูเก็บเด้อ เก็บเด้อ เก็บแม่แม่ เอ้า ให้เก็บ ให้เก็บ เอ้า เห็นบ่ เก็บ เก็บ โอ้ ยายพายายเก็บเห็ดค่ะ ทุกคน
นี่ดอกขาวมันเอาไปเฮ็ดทำพันธุ์
แม่นแม่
เอาไว้ ดอกขาวไว้ทำ
เอาดอกเถามันเถาเอาไว้แม่ เอาดอกนุ่มๆ ให้อีแม่แล้วให้มันมีพันธุ์ต่อ
เออ เก็บได้เลย
แม่ สีดาขี้นกบ่เนี่ย
กินได้เลยลูก
อุ๊ย หนูอยากได้หน่วยมันแม่
เอารถ เอารถไปเป็นทำพันธุ์
แม่ บักสีดาขี้นกเอาไว้ให้แม่เด้อ
นั่นเห็ดเผิ่งกันนะหมอกกำลังขึ้น
โอ้
ของกระบานนึงเนี่ยนี่ แม่เอาเบิดเลย แต่ว่าอย่าไปเอาขามัน ขามันแข็ง
บ่ บ่ บ่
นี่เอาสิเลย
จังไหนมันคือหยังแม่
เห็ดน้ำผึ้งนะ อันนี้น้ำผึ้งน้ำหมอกลูก
กินได้บ่
แม่น มันสิเป็นลื่นๆ คือจังเห็ดไอ้อัน คือเห็ดตับเต่าแม่ลูก
ค่ะ อ๋อ
เออ นั่นแหละ มื้อเช้าพระท่านบานแม่ว่าไว้ให้หนูเก็บ
ไป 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 พาไป
ไปเบิ่งเห็ด เออเห็ดนี่กะอร่อย
เห็ดละโงก
ลาบกะอร่อย นี่เก็บไปปนกันนั่นแหละ
เก็บหนูเก็บ น้องอยากเก็บเห็ด
แม่มันกินได้จริงเหรอ
กินได้
อีแม่เห็นอยู่บ่ ให้แม่เราบอกเด้อ ใส่แม่ใส่ แม่นแม่น เอาขามันออก แม่มีมีดบ่
เอาขาปาดถิ่มเลยบ่
แม่น เดี๋ยวขามันไป ใส่แม่เก็บ
แม่บ่ได้เอาอันมีดไป แม่ก็เอามือนี่แหละ บ่ต้องเอา แต่ว่าเวลาเป็นลาบ โอ้ย แซ่บไปเฮ็ดอันนี้
ถึงแล้วนะ สวนแม่น้อย
โอ้ย ลาบแกงได้เบิด
จันทบุรี ว้าว
เห็ดน้ำผึ้ง
ไปตัดบ่
ตัดอะไรยังไงพี่ เก็บเก็บเก็บ
ตัดขาบ่ ใช่ โอ้ น้องนุชเก็บ มา มาแล้วเด้อนุช
มันจะเหยียบของพี่นะพี่
เก็บได้อยู่บ่แม่
ได้ค่ะ ได้ เก็บเลยลูก ผสมเห็ดเลย ผสมเห็ดเลย เก็บมาเลยลูก เห็ดบด
เก็บเลยเด้อ
อันนี้เห็ดขอนลูก
เก็บกันเด้อ โอ้ โอ้ ม่วนม่วนม่วน
เจ้าหนูเห็นแม่ย่างจ้ำๆ มา หนูเนี่ย
เออ
มองมาเนาะ
เออ
เห็นเนาะยาย เห็นงูเห็นหยังเนาะ
เออ เออ เออ
มันกระซิบผมนะ ซอยแม่เก็บเห็ด
มันหลายแม่แห้งมันบ่หนู ยายซื้อไก่ย่างมาอยู่เด้ หนูกินข้าวเที่ยงแล้วบ่
หนูกินไปว่างใดจ้ะ
เห็ดตัวนี้ก็เก็บได้บ่ได้ลูก
จ้า
นี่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 
โอ้
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดน้ำหมากนี่
ค่ะ แม่นแม่น
นี่ อันนั้นเห็ดแดง อันนี้เห็ดน้ำหมาก นี่เห็นบ่ มาเบิ่ง
ตาฮักขนาดนุชเลย
ใครเหยียบเห็ดเขาเนี่ย ต้องยายแน่เลย
แม่หันละ
เบิ่ง เบิ่งดูพี่
ใส่แม่ใส่
แม่มาเมื่อนั้นเคลียร์แถวนี้ได้
นุชเก็บแน่
ได้ตั้งมากับคู่หนึงค่ะ เนี่ย อันนี้เห็ดน้ำหมาก
แม่เป็นยังไงป้า
อันนี้เห็ดน้ำหมาก เอ้ย เห็ด อันนี้เห็ดกอ
เก็บเลยเหรอ
เห็ดน้ำหมากเว้ย
ใส่เอี่ยไป
นั่นแหละ เอาได้เบิดเลย แถวนี้แม่เก็บ แม่เคี่ยวเบิดเลย คันไหนดอกเฒ่าบ่ต้องเก็บ
ค่ะ
ดอกเฒ่าเฮาไว้เฮ็ดเสียมัน
พี่
มันก็จะมีต่อไปเรื่อย
แม่มันมีนัว มีตัวเฒ่ามันก็มีหนุ่มเนาะ
เออ ดอกน้อยๆ ก็มีน้อยๆ แล้วออกเพิ่นน่ะ
เห็ดละโงกมันละเก็บ
โอเค โอเค เห็ดหยังนี่หนู เห็ดหยังนี่แม่
เห็ดน้ำหมาก เห็ดแดงก็
เพียบ
โอ้
แม่จงไว้ให้พี่น้ำอ้อยเก็บ
โอ้ย
หายมอง
อยากอยู่ใกล้ๆ เด้เนาะนุช
มีแต่แม่เก็บผู้เดียวซุมื้อหนู
ต้องอ้อยๆ เห็นตอนเช้าจะอ่อนมาก
แม่น
หลายไผไว้เนี่ย เอานี่ เอาตะกร้ามาใส่เอา นี่ซุมนี่เห็ดบาน
ค่ะ
ยายม่วน
แม่ม่วนบ่
ยายม่วนเก็บเห็ด โอ้ย คันมันบานนี่ก็เป็นออกสีเหลืองเก็บได้เบิด
ค่ะ
เออ ดอก บ่ มันสิมีดอก มันสิมีดอนดอกน้อยดอกใหญ่ เก็บแต่บ่ต้องไปเอา
ค่ะ นี่พี่น้อง เก็บแม่เก็บ อันนี้เด็ด
ดอกน่ารัก มันมุนแล้วคือหยังได้ต้องเก็บแยกตะกร้าก็เห็ดละโงก
เออ
เออ เออ
ข้อยบ่ได้แยกเด้ ข้อยใส่นำกันเลย
แม่ใส่นำกันเลยบ่
เออ
แม่ต้องเอาเห็ดละโงกมาไว้กับหนู อ่ะ แม่อะ
นางเรียกออกนี่ละลูก เจ้าเท่ากับว่าแม่สิบ่ใครได้เก็บเลยเห็ดพวก อันเห็ดละโงกมันเกิดหลายก็เลยตัดไปเห็ดละโงก
แม่นแม่น
เฮ้ย โอ้ย เห็ดอันนี้
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็ดเผิ่ง
จุ่มดอกมันก็ได้เลย
พี่น้อง
บัดนี้ไปแกงปนกันบัดนี้ เอ้ย
แซ่บปานหยังเลยเนาะแม่
แกงปนกันเนี่ย โอ้ย แซ่บ
เห็ดเผิ้งน้ำหมอก โอเคค่ะพี่น้อง หนูถือกระต่ายให้แย่นะ
อันนี้เห็ดเผิ้งน้ำหมอกลูก
แกงแซ่บเป็นหมด
โอ้ย มันสิรสชาติมันสิคล้ายๆ เห็ดตับเต่าแม่หนู
โอ้
มันสิคล้ายๆ เห็ดตับเต่าเลย แต่ว่ามันนี่คนละสายพันธุ์กัน
คือแต่เห็ดละโงก
บ่ขมแหละอีแม่ แต่เก็บทุกมื้อเลยแหละ คนเดียวนี่แหละ
มาค่ะพี่น้องค่ะ มาเก็บเห็ด ให้น้องถ่ายคลิปให้ เย้ เอาไกลๆ ก็ได้หนู เห็นใหญ่บ่
เห็นจ้ะ
พา FC มาเก็บเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ
FC มาเก็บเห็ด
แม่น มาเด้อ มาเด้อ นี่ โอเคค่ะ เลาะค่ะพี่น้อง เว้นไว้แม่
เออ เนี่ย หลายดอกอยู่ เนี่ย
ป้า
เออ แต่ว่าก็เก็บได้ อันดอกที่ว่ามันบานใหม่หน่อยๆ นั่นข้างหลังหนูก็มี
แม่เอาไว้โลดเป็นเสื้อ
บ่ คันว่ามันบานน้อยเดียวก็บ่เป็นหยังเฮา
ค่ะ
เอ้ย อันนี้ก็เอาได้เด้อลูก นี่
ไหน
นี่
เห็ดหยัง
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดเอ็น อันละโงกหิน แต่ว่าเฮาเอิ้นเห็ดไส้เดือน
ค่ะ
เอาเลยลูก เอาเลย อันนี้
อันนี้หนูเห็นหมูจะปูแล้วแม่
นั่นแหละ
พุ่นพุ่นพุ่น
เออ เอา
อย่ามา อย่ามาลูก
เอาแม่
พี่น้อง พี่น้อง มา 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 เก็บ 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 อีหล่าเก็บให้เอ้ยแม่นั่นโลด เอา อีแม่ว่าเอาได้อยู่
เอาได้อยู่ดอก
เอาได้อยู่ แต่ออกบานคักๆ
ค่ะ โอ้ พี่น้องเก็บ เก็บ ป๊าด อีแม่ว่าสีอันโดคูณ เราว่าเก็บแม่เก็บ เอาซ้อนบ่แม่
นูดเห็ดอีหยังคะ เห็ดอันหยังนี่
เห็ดไอ้ เห็ดเผิ้ง
เออ
พี่น้องคะ
แต่ว่ามันสิออกกันหอมๆ ขม
ใส่หนู
เออ นี่ พี่ไอ้อันนี้เห็ดน้ำหมากลูก
ใช่
นี่ อันนี้ดอกกำลังสวย กำลังน่ากินนี่
สวยๆ
เออ กำลังน่ากินเด้อ
ว้าว ทุกคน นี่แม่เก็บได้
พี่เห็นบ่ นี่
ค่ะ
ต้องเบิ่งเนี่ย
เห็ดน้ำผึ้งเลยยาย
นั่นแหละ เห็ดน้ำผึ้งขม บ่แม่น บ่แม่น
ใส่อีหล่าได้บ่
ขมเลย ยามมาแกงมันสิแซ่บๆ อุ้ย พี่อ้อย
ใส่ อุ้ย มันคืองามแท้
หัวหลุด
มันคือเห็ดหยัง
เห็ดเผิ้งจ้ะ
อันนี้เรียกไข่มัน
อีแม่ตาดี เอ้ย หนูอย่าเคี้ยวมองหันมันบักหลายเด้อ เอ้ยเห็ด
อุ้ย ไข่ใหญ่นี่
อย่าพี่จะเหยียบเขาเอาไม้เข้ามัน
เดี๋ยว
ธรรมดาแถวนี้มันเกิดบ่ได้ แต่ว่ามัน
แม่ เกิด แม่อยู่นำขาหนูนี่แม่
ไม้ขวางเขามาจะเหยียบ
แม่น
แม่นเบิด
โอเค โอเค ค่ะ ค่ะ พี่น้องค่ะ มื้ออื่นเด้อแม่เด้อนี่
หมามาแล้ว
อ้าว พี่น้อง
ขยะไป แม่ว่ามึงเด้อ
ไผแม่
มันก็ขึ้นได้บัดนี้ เขาก็ว่ามันเป็นสีนี่มันได้บัดนี้
อีหยังก่อแม่
มันน้ำมันท่วมเนี่ยมันเอาขยะไปเบิดเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ธรรมดามันสิฮกตื้อๆเลยเด้นี่
ค่ะ มันก็เลยมีแต่เห็ดบ่ แม่ น้ำท่วมบ่
หนูส่งวิดีโอให้แม่อ้อยเบิ่งไปที่เพิ่นเห็นกันอยู่ข้างคลอง
เออ
มันก็ขนเอาขยะไปเบิด ขยะฮกๆ
ค่ะ ค่ะ เออ
สิไปหาหน่อไม้
เออ
สิไปหาหน่อไม้
อีแม่บ่
พากันเห็นเห็ดฮ้องอากอาก
เลยยังเยอะเลยยาย
เก็บแม่คืองาม
แม่มา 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 มา
ยายจะอากเลย
อยู่ตรงไหน สนุกสนุกค่ะ
เธอซูมเข้าไปตรงเห็ดอ่ะ เธอซูมเข้าไปตรงกอเห็ดกับตะกร้าเห็ด
นี่เดี๋ยวมันซูมเอานี่งามๆ ไม่อ่อยอะไรเนี่ย ถ่ายแล้ว เอากระต่าน้อยใส่เห็ดบานเนาะ
น้องแม่ มันรับมาแล้ว เห็นพี่ไหม มาพี่น้อง
ใช่ไหม
นี่พาเก็บเห็ดสวนแม่น้อยนะคะ
กระต่าเพิ่นน่ารักแท้เนี่ย
หนูมีหน่อยโพดเด้ หนูเสียมาหลาย หนูว่าเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
น่ารักขนาดนี้ นี่แหละแถวนี้แหละมันเกิดหลายธรรมดาทุกปีเนี่ย
เห็ดงาม
ค่ะ
เออ เนี่ย มันสิเกิดบางนี่ก้อนพื้นนี่เนี่ย บ่ทันได้โผล่นี่
ค่ะ
เห็นบ่ มันไปเกิดบางนั่นก้อนน่ะ เห็นบ่ บักม่วงมันไปนอนของแม่ละหนู
เห็นค่ะ
โอเคค่ะ
เห็นบ่ ขาอะไรเนี่ย
เป็นแบน
ออกเลยหนู
เออ กินได้เบิดอยู่ในสวนนี่นะ
เบิ่งพี่น้อง งามบ่ ว้าว ป่าเห็ดธรรมชาติ ก็เลยเอิ้นลูก เก็บแม่เก็บ
ตายเนี่ยมันลงฮอดพุ่นแม่ลงเก็บอยู่ผู้เดียวม่วนผู้เดียวพุ่น
แม่มัน
มันลงในคลอง
ไป เย้ เอ้ย ถ่ายคลิปอยู่ ป้า อีหล่าคือหลายแท้ ถ่ายปักไว้แน่เด้อ
อันนี้บานมัน เอาไว้ก่อน
แม่ปักไว้เด้อ
ไปยังมาแม่มาเก็บไปได้แม่ก็ปิดไว้จังซี่ล่ะ
พี่น้อง เป็นยังไงเนาะ จัดแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ เป็นจังไดสมใจบ่ สมใจทุกคน
ยายป้าปิดไว้
ว้าว
ยังอยู่บ่
แม่นี่
อันนั้นคือบ่ออก
บ่ออก มันเบิดโลด แม่ไปพ้อเห็ดแม่นบ่นี่
พงใหญ่
ตะพงใหญ่
เออ อันเห็ดของมาคันสิเอาเนี่ย
ใส่
เนี่ยเพิ่นขึ้นเต็ม แต่ว่าคันหนึ่งก็แซ่บคือกัน
เห็ดหยังแม่
เห็ดเผิ้งขมอันนั้น นั่นน่ะเห็ดระโงกที่ไปนี่แหละสิแม่
โอ้ย ไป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 
เห็ดเผิ้งขมแม่ยาย
แม่มันเป็นซื่อซื่อ โอ้ย พี่น้อง ข่อยออนซอนเบิ่ง พุ้นน่ะ พุ้นก็มี พี่ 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 มันมาหลายร้อยดอก ป๊าด พี่น้องคะ
อีกหลายเด้อ เมื่อเช้าหนูเก็บตัวนี้แหละ
วันนี้ 30 พฤษภาคม 2567 เรามาเก็บเห็ดระโงกกันนะ บ่มาเลยลูก บ่มา บ่มา ข่อยเหยียบเห็ดจนหัว นี่ ว้าว เห็ดระโงกวันที่ 30 นะคะพี่น้องคะ ว้าว เย่ออนซอน นี่ทุกคน เขียวขจี เจ้าคือหมานเห็ดแท้
ว้าย ขยันเก็บมันจัด
ผู้สาว ผู้สาวเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง ว้าว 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 แม่เก็บได้บ่นี่
เก็บเลยจ้า
จ้า จ้า โอ้ อีแม่ซักไว้แม่นบ่ โอ้
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
เก็บแม่ลูก
มั่นใจ
ค่ะ แต่ก่อนตะกี้อยู่ในดงเอื้อยก็กินเห็ดข่านี่ล่ะ เห็ดงามๆก็ขาย
แม่เมื่อเช้าเขาก็เห็นบ่ดอกบานมันน่ะ เอาไว้ อ๋อ เอาไว้เป็นจุ่มนะ
นี่ นี่ มาถ่ายตรงไข่นี่
ถ่ายนั่นก็แม่
ยายมาไกล
แม่ว่านั่น มันแดงแล้ว
สวย เอาเลย เอาหมดเลยยายเหมา
ค่ะ
อันนี้เลยบักไฟ
บักไฟ
บักไฟ เฮียจะกินใช่ไหมเนี่ย มีแค่นั้นนะ เอาไป
มีสองสามหน่วย
มีแค่นี้นะ กินไหม
ค่ะ เออ เออ ค่อยย่างก่อนสันแม่ ค่ะ น้องเก็บเห็ด ม่วนขนาด <laughs> ม่วนจนลืมกินข้าว เก็บใส่เอียเนี่ย
แต่ว่าจะเก็บยาว เก็บบอกพอดีงามมันสี สีพ่อรอนี่ แม่น ปั๊บ แม่น จังสีนี่เห็นบ่
ค่ะ แม่น ที่แม่เก็บให้หนูมื้อนั้น แซ่บแซ่บ อยู่ของแม่คือแซ่บกว่าอยู่ตลาดนัดปะ
ธรรมชาติ
แต่เขาเก็บค้างคืนเขาค่อยได้ขาย
แม่ อันนี้เห็ดรวม เห็ดระโงกแม่หนูแยกออกใส่ตะกร้าหนึ่งเด้อ แม่เราไปหาร้อยแล้วนะทุกคน ว้าว ไปเลาะ ลองก่อน ก็ทุเรียน เก็บยอดบวบพี่น้อง ยังกับแม่ แม่สิเอาจักโลครับแม่ แม่เราสิลดให้อยู่
เอามากะล้างกันละงมค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณ 8 โลเนาะ ขอบคุณพี่ชายนะคะ ที่มาช่วยล้างเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณน้องนุช ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณแม่น้อย หนูก้อย หนูโรสเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อันนี้นึ่งใส่ฟรีซไว้ถ้ากินโดนๆ ค่ะพี่น้องค่ะ สมกับอยากเนาะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ทุกคนค่ะ สำหรับไปเก็บเห็ดจันทบุรีเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย